สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับป้าพินครับ เพิ่นพามาเก็บหญ้านางนวลครับพี่น้องหรือว่าหญ้าหยังครับ
หญ้าชิวคัก
หญ้าซิ่วคักเพิ่นว่าเอ้า
จ้า
นี่ครับ เป็นหยังครับเป็นยาบ่ครับนี่หญ้านี่
อันเอาไปเฮ็ดขนมเทียนกับขนมเข่ง
ไปเฮ็ดขนมเทียนกับขนมเค็งอ๋อครับผมเก็บแล้วเอาไปเฮ็ดจังไดเนี่ยครับนี่
จ้า เพิ่นให้ไปตากแดด
เอาไปตากแดด
ตากแดดให้มันแห้งจักสองแดดเราจั่งค่อยไปส่ง
ตากแดดในแห้งสองแดดแล้วก็เอาไปส่งแล้วครับเนาะ
จ้า
โอ
แล้วแต่บ่อนเพิ่นรับซื้อ
้ เดี๋ยวจะบอลเพิ่นรับซื้อเพิ่นรับซื้อรถจักบาทครับ
จักบางเทื่อก็ว่าสองร้อยบางบ้านก็ได้สองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบอืมเดี๋ยวจะมองครับเดี๋ยวจะพื้นที่ครับพี่น้อง
จ้า จ้า
เอาไปเฮ็ดขนมนะครับเนาะนี่ครับหญ้า
<laughs>
อ
โอ้สามร้อยนั่นเนาะ
ื มนี่ครับ
แล้วก็เว้าตามนี้ตัวเนาะ
เห็น เห็นพี่น้องมันพากันมาเก็บหลายครับพี่น้องเก็บแบบใดครับนี่เก็บยอดมันบ่ครับ
เดี๋ยวแต่ยอดก็ดอกมันจ้ะ
เก็บยอดกับดอกมันอ๋อนี่ครับเป็นยอดเป็นดอกนี่ครับลักษณะแบบนี้ครับ
จ้า
เบิ่งครับ
ตรงๆ
แสดงว่ามันเกิดนี่มันเกิดจากไหนครับนี่เกิด
เกิดในหน้านี่แหละจ้ะ
เกิดในหน้าเนาะ
จ้า
อ๋อบางหน้าก็เกิดหลายแล้วครับเนาะ
เออบางงานก็เปิดหลายหนังไทยบางในตะเฟืองเลย
อืมครับครับ เดี๋ยวอีทายเบิ่งในตอกเฟืองครับพี่น้องนี่ครับ
นี่มันเหรอหัวประธานนี่เนาะ น้องเพิ่นเห็นก็เลย
นี่ครับหญ้าลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับ เบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นเก็บครับเอาแม่ใหญ่เก็บให้เบิ่งนะครับ
จ้า อีจ้า
นี่ครับวิธีการเก็บของเพิ่นครับ
บ่ให้เบิ่งดอกของเลียนแบบ
นี่ครับ เออนี่ครับเอา
เออ แล้วแต่ความถนัดของคนจ้า
นี่
บางคนเบิ่งก็เอาไปขัดอยู่ในโฮมเด้อค่ะ อันนี้มันยังหนาวอยู่
อ๋อ อ๋ออันนี้อากาศมันยังเช้าอยู่เนาะครับเนาะ
ก็เลยต้องตาก
มันฮ้อน
มันบ่ทันร้อนก็เลยตากแดดคัดเอาเลยบางคนมันก็รวบๆเอาไปคัดในโฮมเนาะ
แดด จ้า
นี่ครับ โลหนึ่งก็หลายบาทที่กันครับ มือหนึ่งได้จักโลครับนี่มือหนึ่ง ได้ได้พอโลบ่มึงมือละโลได้บ่ มือสองสามมื้อเนาะ
สองสามมือ
กับมันมัน
สองสามมื้อทำ
ในซ้ำประมาณนี้แหละจ้ะ
โอ้มือนี้ก็นี่เสาหนึ่งก็ได้นี่ครับ
เสาหนึ่ง
เกือบเต็มถุงแล้วครับนี่ยอดหญ้าเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดขนมครับ นี่ครับ
ตัวนี้งานนี่นะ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  หัวก็บัวก็เดา
อืมกระดัดเครื่องจังซี่ก็โหดปึ๊บมันก็จะง่ายกว่ากันดีกว่าไปเด็ดที่บาง
โอ้หูแล้วเลยยังสั่นบ่ครับเอาหูได้เบิ่งเนี่ย
รูดเทคนิคเนี่ย
ปรืดท่านครับโอ้ไว้เก็บไว้ข้างนอกไม่ใหญ่เนาะ
ๆจ้า
โอ้เก็บไว้แห้ง
ของละตัวจ้า พอได้กิโลนึงเลยของชาวบ้านก็มาหานั่งเก็บผัก
มาเลี้ยงงัวพร้อมแล้วก็มาเก็บหญ้าพร้อมครับ
มีแต่เวลาได้ตัว
มีแต่รายได้ เงินเงินเงินกับบ่ฮู้ใช้
เว้าบาปกันหลายเอ้ยบ่เงินบ่หูใส่บ่ใส่สิกินหยังล่ะคะ
เออเงินกับบ่ใส่เก็บ
ก็ต้องใส่ในเติมจ้ะ
ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่
เออ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชม